สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็นจับคู่ 2 ตัวล่างนะคะ สูตรนี้นะคะเข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะเพื่อนๆเข้าตรงๆนะคะ 2 งวดติดแล้วก็ แต้มก็เข้าด้วยนะคะ 2 งวดติดนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่างวดที่3นั้น จะเข้าตรงๆอีกไหมนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะ มาดูงวดที่ 1 กันนะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะหลัก10นะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักหมื่น1ครั้งนะคะหลักร้อย1ครั้ง หลักหน่วยบน1ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้งนะคะ3บวก0บวก4บวก2แล้วก็บวก4คงที่นะคะ อันนี้ได้3นะคะอันนี้ได้6 3บวก6เป็น9นะคะ9บวก4ได้3นะคะเพื่อนๆ3บวกไปทีละ1นะคะ3 4 5 6คราวนี้มาดู หลักหน่วยนะคะใช้หลักพันนะคะ4ครั้ง6บวกกัน4ครั้ง ได้4นะคะ4บวกด้วย3คงที่นะคะเพื่อนๆก็จะได้7นะคะ7 8แล้วก็9นะคะ มาจับคู่นะคะ จะออก38นะคะ10ออก3แล้วก็หน่วย แบบ8ตรงๆนะคะเพื่อนๆ38นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2หลักหมื่นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะหน่วยล่าง8นะคะบวก2บวก1บวก8แล้วก็บวก4คงที่นะคะ อันนี้ได้0นะคะได้9 9กับ4ได้3นะคะบวกไปทีละ1นะคะ3 4 5 6หลักหน่วยนะคะเพื่อนๆหลักพันนะคะ4ครั้ง ได้8นะคะ8บวก3คงที่นะคะก็จะได้1บวกไปทีละ1นะคะ1 2 3ทีนี้เราก็จะได้ ออก6 1นะคะเพื่อนๆ16นะคะแล้วก็ล่าง1นะคะออกตรงๆเช่นเดิมนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดู งวดที่3กันนะคะ หลัก10นะคะใช้หลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หน่วยล่างนะคะ6บวก8บวก3บวก1แล้วก็บวก4คงที่นะคะเพื่อนๆ6กับ8เป็น4 3กับ1เป็น4 4บวกกัน3ครั้งได้2นะคะ2บวกไปทีละ1นะคะ2 3 4 5หลักหน่วยนะคะหลักพันบวกกัน4ครั้งได้6นะคะแล้วก็บวก3คงที่นะคะเพื่อนๆได้9นะคะ9 0แล้วก็1 จับคู่ออกมานะคะออก2 1นะคะหลัก10 2หลักหน่วยล่าง1นะคะออกตรงๆอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะคะ หลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หน่วยล่างนะคะ9บวก8บวก3บวก1แล้วก็บวก4คงที่นะคะ อันนี้7นะคะอันนี้4 7กับ4เป็น1นะคะ1บวก4เป็น5นะคะ5บวก1เป็น6บวก7เป็น7แล้วก็บวก1เป็น8นะคะ อันนี้เป็นหลัก10นะคะหลักหน่วยนะคะ หลักพัน4ครั้ง ได้8นะคะแล้วก็บวก3คงที่ ได้1 2แล้วก็3นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูคู่นะคะออก5 1นะคะหลัก10 5หลักหน่วย1ออกตรงๆอีกเช่นเคยและนี่เป็นงวดแรกนะคะที่พี่กุลนำมาลงให้แล้วก็ออก51ตรงๆนะคะ นี่เป็นงวดที่1นะคะที่พี่กุล นำมาให้นะคะ51อันนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่แล้วนะคะที่พี่กุลก็ลงให้แล้วก็ออกอีกเช่นเคยนะคะหลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หน่วยล่างนะคะ3บวก2บวก9บวก1นะคะแล้วก็บวก4คงที่ อันนี้ได้5นะคะได้0 5บวก4เป็น9นะคะ9บวกไปทีละ1นะคะ9 0 1 2นะคะ หลักหน่วยนะคะ หลักพัน4ครั้งนะคะ0บวกกัน4ครั้งก็ได้0นะคะแล้วก็บวก3คงที่ ก็จะได้3 4 5นะคะเพื่อนๆ ออก2แล้วก็3นะคะอันนี้เป็นงวดที่2นะคะที่พี่กุลเอามาให้เพื่อนๆนะคะ ออกกันติดๆเลยนะคะเพื่อนๆ2งวดติดนะคะ ออกตรงๆนะคะเพื่อนๆทั้ง51และ23ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่ามันจะออกเป็นงวดที่3ไหมนะคะเพื่อนๆเรามาดูนะคะว่า สูตรนี้เราคำนวณได้อะไรแล้ว มาตัดด้วยแต้มอะไรนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะเพื่อนๆใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะเพื่อนๆหลักร้อยหลัก10ของเรานะคะใช้ หลักหมื่นหลักร้อยหลักหน่วยแล้วก็หน่วยล่างนะคะ0บวก7บวก9บวก3แล้วก็บวก4คงที่นะคะ อันนี้ได้7นะคะได้2 7กับ2เป็น9นะคะ9กับ4ได้3นะคะเพื่อนๆ3 4 5แล้วก็6อันนี้เป็นหลัก10นะคะ มาดูหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วย มาดูหลักหน่วย หลักหน่วยนะคะหลักพันนะคะ3ครั้ง7บวกกัน4ครั้งนะคะ ได้8นะคะแล้วก็บวก3คงที่ ได้1นะคะ ได้2แล้วก็ได้3นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามา จับคู่กันนะคะเพื่อนๆมาจับคู่อันนี้นะคะอันนี้ก็เข้าตรงๆนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่3กันนะคะว่าจะออก ตรงๆอีกไหมนะคะแล้วก็ตัดด้วยแต้มกันนะคะ พี่กุลจะจับคู่ให้ดูนะคะ3 1 3 2 3 3 4 1 4 2 4 3 5 1 5 2 5 3 6 1 6 2แล้วก็6 3นะคะ อันนี้เราได้ จับคู่แล้วนะคะทีนี้เรามาตัดแต้มกันนะคะ แต้มนะคะได้แต้มล่างนะคะ อันนี้พี่กุลใช้แต้มที่ใช้ตัดจากงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วใช้5 6 7 8 0นะคะทีนี้พี่กุลก็จะใช้4 5 6 7 9นะคะ4 5 6 7 9ทีนี้เรามาตัดแต้มกันนะคะเพื่อนๆ แต้ม4นะคะแต้ม4มี3 1นะคะ นี่อันเดียวนะคะแต้ม5อันนี้แต้ม4นะคะอันนี้แต้ม5 5แต้ม5มี2อันนะคะแต้ม6แต้ม6ก็จะมี3 3นะคะแต้ม6 4 2นะคะแต้ม6 5 1นะคะแต้ม6โอ้โหอันนี้แต้มเยอะมากเลยครับเพื่อนๆพี่เพื่อนไปหา แต้มดับมาตัดนะคะเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะคะทีนี้เรามาดู7นะคะ7 7ก็จะมี4 3นะคะแต้ม7 5 2นะคะแต้ม7 6 1นะคะแต้ม7แต้ม9แต้ม9มีแค่อันเดียวนะคะแต้ม9จะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9ทั้งหมด10ชุดนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปหาแต้มดับมาตัดนะคะ โอเคไหมคะ ทีนี้เราก็ได้ทั้งหมด10ชุดนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นตรงๆนะคะมันเข้ามาแล้ว2งวด ติดๆนะคะทั้ง51และ23พี่กุลก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อไหมเพราะเราไม่รู้มันจะออกอะไรนะคะอันนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพี่กุลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กุลทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบพระคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ